อัตราสิ้นเปลือง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในเมือง Honda Civic e:HEV RS ประหยัดจริงไม่จกตา ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับรถที่แรงสปอร์ตประหยัดและก็น่าใช้งานมากซื้อไปคุ้มค่าราคาไม่ตกครับ เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วยกับ Honda Civic e:HEV RS คันนี้นะครับ สีสวยๆ สีเทาเข้มๆ แบบนี้เลยนะ และเรียกได้ว่าคันนี้นะครับ มีในส่วนของ warranty จาก Honda เหลืออีกเยอะเลยนะ ใครเอาไปใช้งานเนี่ยสามารถ service กับ Honda ที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับประหยัดกว่าในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ สี่แสน บาทเลยนะครับและที่สำคัญครับสภาพสวยๆแบบนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่ายอดเยี่ยมมากๆคันนี้นะครับประหยัดได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะและในส่วนของออปชันนะครับหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆนะเป็นรุ่นท็อปออปชันเต็มสภาพสวยใหม่แบบนี้หากใครสนใจไปดูกันต่อเลยครับเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Civic e:HEV RS นะฮะเป็นโฉม เอฟ อี นะครับนี่คือปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ด้วยนะแบตเตอรี่ก็มี warranty รับประกันถึง สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง เป็นสีเทานะครับคันนี้ก็เป็นสีแบบ metallic หลายชั้น สภาพสวยมากๆนะครับนอกจากนั้นฝากระโปรงไม่มีริ้วรอย กระจังหน้านะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยที่สำคัญมาพร้อมกับโลโก้ S-Mark ครอบสีฟ้าพลังงานทางเลือกแล้วก็เป็นรุ่น RS รุ่นท็อปด้วยครับด้านหน้านะครับนี่กันชนนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินสภาพสวยๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีไฟหน้าเป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกครับใครเอาไปใช้งานนะครับคันนี้สภาพสวยรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับสภาพใหม่มากๆนะครับสีแต้มอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ไม่มีรอยฉีกขาดคันนี้มีการใช้งานที่น้อยนะครับเพราะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้นที่สำคัญครับคานหน้าเดิมตะเข็บด้านข้างสวยๆเม็ดอาร์ตเนี่ยเรียงตัวสวยเลยน็อตไม่เคยขยับครับเครื่องนะครับใหม่มากๆเลยครับเอาละครับมีหลายคนสงสัยในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับว่าทำไมถึงประหยัดในเมืองเนี่ยถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถยุโรปนะครับของตัว Lexus เองหรือว่าตัว Toyota เองนะจะเป็น Atkinson Circle นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ไซส์ใหญ่นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ถือว่าเป็นแรงม้าที่เยอะมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นรถไซส์เล็กแบบนี้ ซึ่งรถเนี่ยน้ำหนักเบานะเพราะฉะนั้นนะในเรื่องของการขับขี่ในเมืองเนี่ยคันนี้นะครับสเปคเคลมมาจากโรงงานเลยนะหรือว่ามาจากโบชัวของ Honda เนี่ยในเมืองเนี่ยสามารถทำความประหยัดได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับแต่ถ้าคุณขับนอกเมืองนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ประหยัดเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเก้า โลลิตรนะแต่ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยนะทั้งในเมืองและนอกเมืองคันนี้ก็ประหยัดได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแรงม้าเยอะแบบนี้นะครับแล้วก็ขับสนุกแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดมากคันนี้นะครับรองรับน้ำมัน E ยี่สิบ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติเป็น E-CVT ขับขี่อัตราการเร่งดีขับสนุกประหยัดน้ำมันครับมาต่อที่ล้อแม็กอลลอยนะครับคันนี้ก็เป็นสภาพใหม่แบบนี้เลยรุ่น RS เขาจะเป็นลายแบบนี้นะครับก็คือ Wide Spoke สลับกับ ห้า ก้านแบบนี้เป็นสี two-tone สภาพสวยใหม่ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะซีรีส์ยางของเขานะเป็น สองสามห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเอง ดอกยางเต็มแก้มยางหนาสามารถใช้งานได้ยาวๆครับ ใครนะครับที่ชอบรถรุ่นนี้ก็อย่ารอช้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นคู่เทียบในราคาเดียวกันอย่างเช่น Toyota Altis Hybrid แล้วนะคันนี้ยังน่าใช้งานกว่าครับในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรวมถึงคันนี้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยกับราคาแบบนี้ด้วย ซึ่งหายากมากๆครับคันนี้ใครสนใจก็อย่ารอช้าครับติดต่อ ONE ทู ออโต้ ด่วนเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสวยแบบไม่มีคู่เทียบเลยในราคานี้สภาพนี้ถือว่าหายากมากนะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วย ด้านข้างไม่มีริ้วรอยหลังคาสภาพสวยๆนะครับกระจกมองข้างตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า ติดฟิล์มติดกันสาดพร้อมใช้งาน แล้วก็มี Honda Sensing ด้วย ด้านท้ายก็สภาพสวยใหม่นะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นชุดแต่ง RS วัสดุสีดำเงาแบบนี้สภาพสวยๆเลย ซึ่งตรงนี้นะครับตรงกระจกหลังเนี่ยเขาจะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็มีshark fin เอาไว้รับสัญญาณ ตกแต่งเป็นรุ่นชุดแต่ง RS สีดำเงาเช่นเดียวกัน ไฟท้ายนะ LED รมดำนะครับเป็นแบบ C-Line แบบใหม่นะครับแล้วก็base โลโก้คำว่า RS สีแดงแล้วก็ e:HEV นะ Civic อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โลโก้ H Mark นะครอบด้วยสีฟ้าแบบนี้ สภาพสวยๆกันชนด้านท้ายไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยสวยใหม่ครับมาดูในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระกันครับคันนี้นะครับห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยมีความกว้างมีความใหญ่จุของได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร เทียบเท่ากับ Honda Accord เลย แล้วก็เบาะที่นั่งแถวสองเนี่ยสามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับไม่เคยทำสีหรือว่าชนหนักด้านท้ายมาก่อนครับภายในตัวรถคันนี้นะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วย อุปกรณ์ครบสวิตศูนย์ทุกระยะแล้วก็มี book service ให้ตรวจสอบ อย่างคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นท็อปออปชั่นเต็มเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ภายในตัวรถคันนี้นะครับโอ้โหดีไซน์เนี่ยสภาพสวยใหม่เลยนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นท็อปด้วย หน้าจอนะครับตรงกลางหน้าจอเครื่องเสียงเป็น Advanced Touch Screen ขนาด เก้า นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วย สภาพสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญครับอย่างคันนี้นะครับก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth ยู เอส บี Port ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด มีระบบนำทางให้ใช้งานด้วยครับเป็นแบบภาษาไทยแบบเรียลไทม์เลยนะเวลาที่คุณต้องการใส่เกียร์ถอยหลังคันนี้นะครับก็จะมีภาพจากกล้องมองหลังขึ้นที่มอนิเตอร์แบบนี้ด้วยครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone นะครับแล้วก็มีระบบ Macro ด้วยมีหน้าปัดดิจิตอลให้ใช้งานพวงมาลัยในรุ่นนี้นะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงสภาพสวยใหม่ครับแล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา มี multifunction มีระบบ Honda Sensing ให้ใช้งานด้วย ระบบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Alert แล้วก็ Honda Lane Watch รวมถึงระบบช่วยเตือนก่อนเกิดเหตุการชนด้านหลังเลยนะครับจากข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมพูดไปนะครับกับ Honda Civic FE RS e:HEV คันนี้นะครับคุ้มค่าจริงไหม เพราะอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับก็อย่ารอช้า นี่คือ Honda Civic FE e:HEV รุ่น RS นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ราคานี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่าประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ สี่แสน บาท คันนี้ครับขอเสนอค่าตัวเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่ หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ ONE two Auto ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอน ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็สามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ รถทุกคันของ ONE two Auto นะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับเรามี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE two Auto ได้เพราะ ONE two Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค